คอนเซปต์มาจากแรงบันดาลใจที่ว่า คนเราทำให้เกิดธรรมชาตินะครับธรรมชาติลงโทษอะไรประมาณนี้ครับก็เหมือนเวลาสิ่งที่เวลาเราทำอะไรไปเนี่ยอย่างเช่นตัดต้นไม้ทำลายป่าอะไรพวกอย่างเงี้ยครับก็ทำให้แบบเกิดภัยพิบัติต่างๆใช่ไหมครับผมก็เลยมองเป็นอีกมุมหนึ่งว่าถ้าเราเป็นภัยพิบัติล่ะเราจะแบบ โต้ตอบกลับมายังไงอะไรประมาณนี้ครับในนี้มันก็จะแบบว่ามีแบบ คล้ายๆเทวดาครับเทวดาก็อาจจะแบบเลือกก่อนว่าเอ้ย ประเทศไทยนะอะไรประมาณนี้แล้วก็แบบว่ามีเทวดาก็แบบว่า คล้ายๆกับเล่นสลงสล็อตกันนะครับว่าแบบจะให้ตกหนักประมาณไหนไอเดียมันก็มาจาก ประมาณว่าตอนแรกที่เราคุยกันเนี่ยครับมันในความเป็นไปได้ที่ฝนมันจะตกเนี่ยหรือน้ำจะท่วมน้ำจะท่วมกรุงเทพเนี่ยมันเป็นไปได้น้อยก่อนเรื่องโครงการนี้ครับผมก็เลยเหมือนแบบทำประมาณว่า ให้ตระหนักถึงแบบ เฮ้ยเรากลับมาดูนิดนึงดีไหมว่าถ้ามันจะท่วมเนี่ยมันจะเป็นยังไงมันจะเป็นยังไงบ้างได้บ้างอะไรพวกอย่างเงี้ยครับ เหมือนตอนนู้นยังไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่แต่พอเริ่มทำไปเรื่อยๆนี่มันเฮ้ย มันเริ่มจะจริงแล้ว มันก็เลยเราก็เลยแบบเริ่มมองกลับไปว่าเฮ้ยคราวนี้นี่คือนี่คือจะยังไงบ้านเราจะโดนหรือเปล่าอะไรประมาณนี้มันอาจจะไม่ใช่แบบรอจนกว่าวันนั้นจะเป็นจริงแล้วมันอาจจะเป็นวันนี้ก็ได้อะไรเงี้ยส่วนใน detail ของแอนิเมชันมันก็จะมีเรื่องราวของสังคมสอดแทรกอยู่ครับอันนี้มันอาจจะต้องมาดูมาชมเอาครับ